มันสำบายใจบ่ได้ไปอยู่ในบ้านคนบ่ได้เว้าซุ่มแซวบ่ได้ว่ากันบ่ได้ด่ากันนั่นนั่นคอรอแคแหละคำมาเฮาอาบน้ำแต่งตัวทาแป้งแต่งหยังทาขี้ตะแลนอน อยู่เถียงนามันก็สำบายซั่นว่าบางคนก็แพงที่ให้ที่นาก็ดำนากิน เขาบ่อยากเฮ็ดแบบนี้บ้านพ่อใหญ่นี่บ่แพง ลูกเฮ็ดไปโลด บ่ได้ว่าพ่อก็มีความสุขคือกันบ้านเขาบ่อยากกินแล้วอยากกินหยังอยากกินกบก็กินอยากกินปลาก็กินปลานิ่นก็อยากกินอยากกินปลาดุกก็กินไปขายแต่ละเทื่อนี่เอาซาเล้งไปใส่เต็มรถหมอกอกเลยเนาะบ่พอขายดอกสบายใจดีดี ยามมันขึ้นนอนก็มีแห้งมีแห้งยังใจก็บ่วุ่นวาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ผู้จัดการนะคะสิพาพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเอาแนวทางในการทำเกษตรผสมผสานในพื้นที่5ไร่นะคะ พี่น้อง4 ปีมีทุกอย่างค่ะพี่น้องนะคะ มีครบครันเลยค่ะพี่น้อง และพิกัดของผู้จัดการมื้อนี้ค่ะ พี่น้องอยู่ที่บ้านบางหว้านะคะตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเจอกับคุณพ่อสมเนาะค่ะที่เป็นเจ้าของสวนค่ะ ไปเอาแนวทางนำเพิ่นค่ะพี่น้องไปกันเลยคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ พ่อคะมื้อนี้พาท่านผู้ชมค่ะ มาเอาแนวทางในการทำเกษตรผสมผสานของคุณพ่อสมเนาะค่ะเนาะ
แม่น
คุณพ่อปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะพ่อ
บ่แม่น4 6 10 68แล้วบ่69แล้ว
เฮ็ดเกษตรจนลืมอายุเจ้าของ <laughs> มีความสุขบ่พ่อเฮ็ดเกษตร
มีความสุขก็ดี แต่ว่ามันสำบายใจบ่ได้ไปอยู่ในบ้านคนบ่ได้เว้าซุ่มแซวบ่ได้ว่ากันบ่ได้ด่ากันนั่นนั่นคอรอแคแหละ คำมาเฮาอาบน้ำแต่งตัวทาแป้งแต่งหยังทาขี้ตะแลนอน อยู่เถียงนามันก็สำบายซั่นว่า
พ่อมานี่มีแต่ความสุขล้วนๆเลยเนาะค่ะพ่อเนาะ
วัน แม่น
อู้สุดยอดแฮงเอาพ่อคะพื้นที่นี่จักไร่ค่ะพ่อ
หาอะไร
พ่อคะแต่กี้พื้นที่อยู่นี่เป็นพื้นที่จังไดคะพ่อ
เป็น พื้นที่ห้องหน้าครับธรรมดานี่เด้
อ๋อ
บ้านนี้เขาเอารถมาจกมาเฮ็ดแต่งนี่เขามาซื้อต้นกล้วยมาซื้อต้นมะขามมาปลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป
พ่อคะแล้วไอ้อยู่นี่นี่เลี้ยงปลาหยังแน่คะพ่อ
มีปลาดุกมีปลาหยังก็ปลา เข็งซี่พี่มีปลาในท้องปลาในดำปลาในท้อง
ปาด
นี่หมูปลาในได้มื้อนี้ปลาดุกนี่มื้อนี้
อุ้ยพ่อมันก็โตใหญ่แท้เลี้ยงได้จักเดือนเหรอคะนี่
เลี้ยงจักเดือนที่แต่ มันได้ปีกว่าๆเลย ปลานี่แต่ว่าหมูได้ตัวใหญ่เอาออกมาเอาเบ็ดทกเอาตัวใหญ่มาซ้ำพี่เอามาหนึ่งกินบ่อยากเลย
ค่ะพ่อ
แต่ว่าหมูนี่หมูซ้ำนี่เอาไว้เดี๋ยวก่อนให้มันใหญ่เดี๋ยวก่อน
โอ้พ่อคะบัดนี้เป็นกระช่างกระช่างคันๆไว้หลายๆนี่คือหยังคะพ่อ
แต่ที่ เลี้ยงเอากบเอาไว้พี่บานลือกบไปใส่หมองพุ่นเบิด บานนี้เอาหอยเสรีไปปล่อยลงเสรีสีทองตั้งสีดำเลย
บ่ค่ะพ่อ พ่อคะตั้งแต่พ่อดูแลหมองนี่น่ะพ่อเจอปัญหาหยังแหน่คะในการเฮ็ดเกษตรของเรา
มันก็บ่มีปัญหาอิหยังเด้แหละไอ้ ลูกเขามาเขาก็เฮ็ดของเขาเองบริหารของเขาเอง
อืมเฮาก็ดูแลแค่ตอนที่เขาบ่ทันมา
เฮาดูแลยามเขาบ่มาซื่อๆ
ค่ะ
ถ้าเปิดน้ำใส่ให้เขา
อ๋อ
มื้อใดวันเสาร์อาทิตย์เขาก็สิมาแต่เย็นบ่ทันมานะ
ค่ะ โอ้จ้าพ่อเอาพ่อคะพาท่านผู้ชมไปเลาะเมืองสวนแหน่เนาะค่ะว่าในนี่มีหยังแหน่ค่ะพ่อไป ไปพ่อเนี่ยพาไปเลยพ่อจะพาไปทางไหนอ่ะไปทางนี้เนาะ
ไปทางใดล่ะ
พ่อคะในสวนเนี่ยเฮาเน้นปลูกพืชผักอิหยังแหน่ค่ะพ่อ
โอ้ยเจ้าว่าปลูกบักแตงเจ้าว่าปลูกบักอื้อปลูกบักน้ำ
รู้สึกว่าหอยว่าแม่นเป็นตลาดเลยเลยพ่อนี่เนาะ
ไปขายแต่ละเที่ยเนี่ยเอาซาเล้งไปใส่เต็มรถหมอกอกเลยเนาะขายกล้วยหวีละ30หวีละ40
เอ้าพ่อ
50ไปสั้นแล้ว
เอาพ่อได้ขายแล้วบ่นี่
ขายเนาะกล้วย
ขายกล้วยบ่
ขายกล้วยขายเป็นหวีเป็นหวีหวีละ30 40 50ไปอ้อยเขาสิมาซื้อเอาอ้อยกิโลละ3 บาท เขาจะเอาไปหนีบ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 แล้วเขาใส่ขวดไปขายขวดละ10
ค่ะ
บาท
โอ้พ่อคะ เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเนี่ยเวลาไปขายเอาใส่หยังไปขาย
ใส่ซาเล้ง
ใส่ซาเล้ง
ซาเล้งอยู่หันแหละ จอดหันสองคันของยายคันหนึ่งของพ่อใหญ่คันหนึ่ง
มีหยังแหน่พ่ออยู่เทิงซาเล้ง
ขันไปขายตีก็เอาบักแตงสุกไปน้ำก็เอากล้วยสุกไปน้ำ
อืม
ขันมีผู้อยากได้กบก็เอากบไปให้น้ำ
โอ้มีเบิดมีปลามีกบมีกล้วย
มีกล้วยมีนี่สิแล้ว
โอ้ ย พ่อคะไปขายเทื่อหนึ่งนี่
เอาให้ยายไปขายเองดิ
ไปขายเทื่อหนึ่งนี่เฮาเหลือของกลับมาบ่พ่อ
บ่มีเหลือ
บ่มีเหลือเลย
เตรียมตับเลย
โอ้
บดเดียดแถด
ฮอดบ่พ่อขายเพิ่นบ่พ่อหรือจั่งใด
บ่พ่อขายดอกให้ยายเป็นผู้ไปขาย
โอ
พ่อใหญ่นี่ก็สิเกี่ยวหญ้าขายให้งัวให้ควายกินนั่นตัว
้ ค่ะเอาพ่อคะซาเล้งหนึ่งเนี่ยไปขายเนี่ยสูงสุดเลยพ่อได้จักบาท
โอ้มันสิได้ หลายอยู่บ่ เพราะว่ามันหวีละ20 30 40ว่ามีไหม
ค่ะพ่อ
บัดนี้มันเต็มรถเต็มพื้นรถซาเล้งพ่วงนะ
ค่ะพ่อ พ่อคะสระใหญ่นี่คือเป็นสระหลักเลยบ่คะนี่
บ่ศาลา เฮ็ดเป็นศาลาว่าเฮ็ดศาลากลางน้ำนี่
อ๋อ
สิเฮ็ดศาลาย่างไปหันไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์อยากกินปลาก็ตึกกิน
ค่ะ
ดังไฟเผานี่คิดว่าซั่นดอก
โอ้นี่คือการวางแผนเลย
วางแผนไว้แต่บ่ทันได้เฮ็ดศาลา
ค่ะพ่อเอาพ่อคะน้ำเลิกเท่าใดจักเม็ดนี่ค่ะ
สิบ่เพียงนี้บ่ ว่าเพียงนี้ละ
เพียงข้อนี่
แม่น
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกสันหนูลงก็บ่มิดหัวดอกสัน
บ่เป็นหยังดอกลงไปก็ได้คือเก่า
<laughs> ลงปลาหยังแน่พ่อเอ้า
ปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนเขา
เออ
แต่ปลาดุกมันก็บืนขวมมาเองมันบืนมาจากพุ่น
ค่ะ
สั่งมันกินปลาหน่อยไหมบ่เป็นหยังดอกปลาดุกกินวัดควงหนามกินเบิด
โอ
ปลาดุก้ บ้านเราสิเอาเคียงมาตัดหญ้าแล้วบ่อปลาให้มันสะอาดสะอาดไว้บ่ให้หนูเข้ามาใกล้
ค่ะเอาพ่อตอนลูกเพิ่นอยากจกอยากเจาะอยากเฮ็ดเป็นไร่นาสวนผสมนี่พ่อคิดเสียดายนาบ่
บ่เสียดาย แต่ว่า เขามันก็กินบ่เบิดดอก
ค่ะ
ซ้ำสิกินบ่เบิดเขาสองเหล่า
อืม
บ่ขาย ยายบ่ขาย ถ่ายช่องจ่ายลูกโตกิน
ค่ะพ่อ โอ้เว้าง่ายๆบ่คิดเสียดายเลย
บ่
อันนี้คือบ่อหยังคะนี่
อันนี้ว่ากบตัวนี้ เพราะว่าท่อนกบมาจากพุ่นเอามาลงมีเบิด
โอ้นี่บ่ที่พ่อบอกว่าเลี้ยงกบให้มันกินตามธรรมชาติเลย
กินตามธรรมชาติเลยเจ้าว่าบ่ให้หัวอาหารมันหรอก เอาให้มันกินไปพักบุ่งไว้ยังไป
พ่อบัดยามเฮาสิเอามันเฮาเอาจั่งใดนี่ค่ะ มันคือรกแท้ค่ะพ่อ
โอ้ยลงไปเอามือสีคำไปสิกูตูที่ฉีใต้พื้นน้ำ
เอาบ่
นี่กำเอา
บัดนี้เวลาลูกค้าออเดอร์มาเฮาค่อยลงไปจับเอาจั่งซี้บ่พ่อ
ลงจับเอามือสีคำไปหาหลังมันกำเอา
อ๋อจ้าพ่อ อู้คือสิโตใหญ่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมันกบ2 ปีเลย
อู้อันนี้คือพ่อเลี้ยงแบบบ่ต้องให้หัวอาหารเลย
ให้ตั้งหน่อยๆแต่ว่า
ให้แต่น้อยๆ
บ้านมันใหญ่แล้วนี่ที่บ่ให้หัวอาหารให้กินใบผักบุ้งไปเลย อันบ่อนั่นเป็นบ่อปลานิ่นมันใหญ่แล้วล่ะซ้ำฟ้ามือละพี่ซ้ำเพละ
ค่ะพ่อ พ่อคะปลานี่ขายดีบ่
ลูกบ่ให้ขาย
ลูกบ่ให้ขาย
แม่นเอาไว้ถ้ากินเฉพาะ
อ๋อ
ไปซื้อเขาโตหนึ่งปลาดุกย่างตัวหนึ่ง40 30 บาทเด้
แม่นๆค่ะพ่อ
เขาว่า เจ้าเขาต้องขายดอกพ่อว่าไว้ถ้ากินเจ้าของเขาว่าจังซี่
ค่ะ
พ่อก็เลยฟังความลูกไป
<laughs>
เดี๋ยวแต่เขาสิจัดการเถอะว่าซั่น
เอาคิดเบิ่ง7มื้อนี่เมนูต่างกันก็ได้เดะเนาะพ่อเนาะปิ้งปลาป่นปลา
แม่นอยู่
ผัดกบ
ผัดกบเฮ็ดอันนั่น
ป่นบักเขือ
มันก็เก็บผักเก็บหญ้าเฮาก็ปลูกไว้อ้อมอยู่
ค่ะ
เก็บมากินกับผักเฮาบ่ได้ฉีดยาสารเคมีหยัง
จ้าพ่อ พ่อคะถ้าให้เปรียบเทียบแต่กี้เฮ็ดแต่นาอย่างเดียวกับตอนนี้มีผสมผสานเลยมันต่างกันจั่งใดพ่อ
โอ้ ตะกี้เป็นห้องน้าเบิดนี่ปลาเขาเบิดหมู่นี่ บ้านนี้ ลูกชายมาเฮ็ดแบ่งแยกออกวันนี้ เอาเฮ็ดบ่อปลาบ่อนั่นบ่อนี่ไปบ้านเขาบ่อยากกินแล้วอยากกินยังอยากกินกบก็กินอยากกินปลาก็กินปลานิ่นก็อยากกินอยากกินปลาดุกก็กิน ปลาดุกนี่ แง้มเขามาแง้มมันขึ้นนี่ที่เขาสิบ่นอนเขาสิเอาแต่ตัวใหญ่ขึ้นมาเป็นตะหลุดพี่แล้วปลาดุก ย่างกิน
พ่อคะพ่อคิดว่าเฮ็ดผสมผสานดีแนวใดพ่อ
แบบว่าเขาบ่ได้ซื้อหยังนะ กับเขากับน้ำเขาบ่ได้ซื้อเขาอยู่เฮาอยู่เฮียนเขาก็บ่ได้ซื้อ หญ้าเขาก็บ่ได้ซื้อ แต่ว่าเขาก็ลงแห้งแน่ธรรมดาละบ่ได้ว่ากันหรอก
ค่ะพ่อลดต้นทุนในการลงมือทำเองเนาะค่ะพ่อเนาะ
เพราะว่าลงทุนทีเดียวแล้วเลยนะ มันก็บ่ใส่ปัญหาหยังมันก็บ่มีปัญหาหยังเลยล่ะ อยากกินมะกอกน้ำก็เก็บมากินอยากกินบักท่านก็เก็บกิน
ค่ะ
กันอ้อยเขามาซื้อก็ตัดขายเลยนี่อะไรกิโลละ3 บาท3 บาท
พ่อคะอิหยังในสวนนี่เฮ็ดเงินให้ได้หลายที่สุดเอ้า
โอ้กล้วยเด้อสิได้หลายกว่าหมู่อยู่เพราะว่ามันหวีละแพงนะ มันหวีละ20
แน่
30 40พุ่นไหม
มันหลายๆคนเพิ่นว่าปลูกแล้วจักสิไปขายไสนี่พ่อ
โอ้ยให้ยายไปขายข้าวเดียว
โอ้
นี่กล้วยลูกก็มาสิเอาขั้นใดขึ้นไปห่อไว้เด้นี่มันแก่เรื่องใกล้สุกเลย
โอ้กล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่บ่พ่อ
แม่นกล้วยน้ำว้าวันเฮานี่ละ
โอ้ โอ้ห่อผ้าแยงไว้เบิดเลยเนาะค่ะพ่อ
แห่ ห่อไว้บ่ให้นกเขามากิน
โอ
ยามมันสุก
้ โอ้ พ่อคะนี่คือปลูกบักอิหยังเนี่ย
แตงไทย
บักแตงไทยกับ
แม่น
บักถั่วเนาะค่ะเนาะ
อันนี้บักทั่วฟักเหย้า บัดนี้ยายปลูกแตงไทยไว้
โอ้ยพ่อเป็นตานอนแฮงเถียงน้อยแหม
เถียงนา เขาซื้อมาให้นอนเล่นถ้าเบิ่งของเบิ่งหยังแต่แนมฟอนนั่นเนี่ยนี่
เออ ค่ะพ่อ อู้แต่ว่ากล้วยนี่ งามแฮงเนาะพ่อเนาะสมบูรณ์แฮง
เจ้าลูกก็เป็นผู้มาเบิ่งดูแลเปิดน้ำใส่จังซี่แล้วพุ่นสายยางมันก็
ค่ะ พ่อใส่ปุ๋ยหยังนี่
จักลูกก็เป็นผู้ซื้อมาพอใหญ่บ่ได้ซื้อได้ปุ๋ย
ค่ะ อู้แต่ว่าก็ถือว่าเครือเพิ่นสมบูรณ์อยู่เนาะค่ะพ่อเนาะ
สมบูรณ์อยู่กำลังอ้วนกำลังสุกเลยอย่างนี้
เออ ป๊าดแบบอิ่มแฮง สุดยอดแฮง อู้พ่อคะกล้วยนี่บ่น้อยเด้อค่ะนี่
ก็
จักมื้อพ่อตัดเทื่อหนึ่ง
แต่ เอาให้มันสุกเอาให้มันสุกจัก 2-3 หน่วยก่อนในเขี้ยนั่น
อ๋อ
ให้มันสุก3 หน่วยเลยจังเอาขั้นใดขึ้นไปค่อยตัด แล้วมาสับเป็นหวีเป็นหวี
พ่อสมขามื้อนี้เนาะค่ะอยากให้พ่อสมฝากอิหยังถึงชาวเกษตรกรที่กำลังรับชมรายการเนี่ยค่ะในการ เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะค่ะเพื่อที่เป็นกำลังใจแรงใจให้กันจังซี้นะคะอยากให้พ่อเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแหน่ค่ะ
เมื่อผู้คนกับแพงที่ให้ที่หน้าถ้าดำหน้ากินเขาก็อยากเฮ็ดแบบนี้ บ้านพ่อใหญ่นี่บ่แพง ลูกเฮ็ดไปรวด บ่ได้ว่า พ่อก็มีความสุขคือกัน นี่แหละ แบบว่าบ่แพงดอกที่ เฮ็ดหยังก็ดีเขาจังว่าลูกตะกี้เป็นห้องหน้าได้มื้อนี่ลูกถมเข้าไปถมไปถมไป เอารถดินมาถม พุ่นก็แม่นถมไปเบิดฮอดพุ่นแล้วฟาดเถียงนางน้อยพุ่นแล้ว บ้านเขาสิมาเฮ็ดตึกอยู่นี่ อยู่หม้องนี้นี่
ค่ะ พ่อสมขาเกษตรเฮ็ดสร้างความสุขให้พ่อได้จริงบ่คะ
โอ้แน่นอน สบายใจดีดี ยามมันขึ้นนอนก็มีแห้งมีแห้งยังใจก็บ่วุ่นวาย กับครอบครัวกับอยู่ในบ้าน มันก็สำบาย ค่ำมาก็ใส่กุญแจประตูเหล็กปั๊บ ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวทาแป้งนอนตัว
ค่ะ
มันก็มีความสุขตัวบ้าน
ค่ะเดี๋ยวมาอยู่เงียบๆกับธรรมชาติเนาะค่ะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
แบบว่า คันเรียนหกมาสิมีกบห้องแซวแซว มันก็มีความสุขคือกัน
ค่ะพ่อสมขามื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะเนาะที่พาชมสวนแล้วก็ให้แนวทางมาแบ่งปันความสุขกับพี่กับน้องเนาะค่ะคุณพ่อเนาะ
แม่นอยู่
มื้อนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพ่อสมเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮ็ดเกษตรแบบมีความสุขเนาะค่ะคุณพ่อเนาะค่ะ
บ่ได้อยากได้กิน สวัสดีครับ
ค่ะพ่อขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะมื้อนี้ค่ะก็ผู้จัดการกับคุณพ่อสมนะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันเมืองค่ะว่าสิพาไปเลาะสวนใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมีสวนงามๆดีๆก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย